ป้าพามาทัวร์วันเดียวกินเที่ยวครบจบที่สุพรรณบุรีจ้า มนุษย์ป้าพาเที่ยวสุพรรณบุรีจ้า ลูกทัวร์วันนี้อายุ หกสิบ บวกที่ยังฟิตปังหน้าตาน่ารักทุกคนนะคะ วัดป่าเลไลมาสุพรรณทั้งทีต้องไม่พลาดวัดนี้นะคะ กราบหลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์อายุไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย ปี พุทธศิลป์แบบอู่ทอง สูง ยี่สิบสาม เมตร รอบองค์ สิบเอ็ด เมตรครึ่ง ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ สามสิบหก องค์นะคะ เสาด้านขวามีช้างชูงวงถวายกระบอกน้ำ ด้านซ้ายมือมีลิงถวายรวงผึ้ง น่ารักเชียวค่ะ ร่วมทำบุญด้วยการห่มผ้าให้องค์ท่านเพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขด้วยจ้า ชวนมาเดินชมระเบียงคดภาพจิตรกรรมฝาผนังเล่าเรื่องขุนช้างขุนแผน วรรณคดีสมัยกรุงศรีอยุธยาโดยฝีมือศิลปินท้องถิ่น
ตามไกด์มาเลยนะคะตามไกด์มาเลยค่ะ
ได้เห็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆ และฉากสำคัญอย่างนางพิมพ์ถวายผ้าสบายติดกันเทศให้เณรแก้ว ซึ่งต่อมาก็คือขุนแผนนั่นเองค่ะ ภาพสวยจนต้องหยุดดูนานๆเลยนะคะ และไม่ลืมสักการะหลวงพ่อดำ พระที่ประดิษฐานอยู่ในโบสถ์มหาอุดด้านหลังพระอุโบสถหลวงพ่อโตนะคะ ไปต่อด้วยการทัศนศึกษาที่ศูนย์เรียนรู้เพื่อการเกษตรปริศนาภัยรัฐ อาจารย์ไพรัตน์วัย แปดสิบ ปี บรรยายเรื่องการออกแบบสวนเกษตรอินทรีย์ และการบริหารจัดการน้ำอย่างมืออาชีพจ้า ส่วนอาจารย์ปริศนาก็แนะนำการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ป้องกันแมลงด้วยวิธีลงทุนต่ำแต่ได้ผลสัมฤทธิ์สูงจ้า ได้เห็นอุปกรณ์หุ้มไม้ผลกันแมลงที่อาจารย์ไพรัตน์คิดค้นเองจากท่อ พี วี ซี เก๋แล้วก็ใช้ได้จริงซะด้วยจ้า สวนเกษตรปริศนาไพรัตน์เป็นสวนที่น้อมนำแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ ทำได้จริงเห็นผลจริงชัดเจนจ้า เผลอแป๊บเดียวก็เที่ยงซะแล้วพาไปกินมื้อเที่ยง ร้านก๋วยจั๊บน้องแตน ร้านดังเมืองสุพรรณบุรีนะจ๊ะ นั่งโต๊ะเรือคลาสสิก สั่งก๋วยจั๊บน้ำข้นใส่หมูแดง น้ำซุปกลมกล่อมแปลกดีค่ะแถมด้วยผัดไทยหมี่กรอบกรอบนอกนุ่มในอร่อยจนต้องยกนิ้วให้เลยค่ะ สุพรรณบุรีก็แค่ปากซอย ได้ทั้งไหว้พระทัศนศึกษากินของอร่อย งบน้อยก็มาได้ ไม่ดีจริงไม่บอกต่อนะจ๊ะ